ังด่วนเลยครับคุณผู้ชมครับแต่เช้าตรูล,ล่าสุดเอฟซี6ของไทยเราทะลุมคาเมนแล้ว8ลูก พร้อมกับคาสิโนแตกครับหลังจากที่ขมรนั้นรอบยิงไทยเราก่อนเรียกว่าถล่มเลยก็ว่าได้งานนี้ประทะัเดือดครับแต่เราก็พร้อมที่จะยึดคืนตลอดแนวโดวยเหตุการณ์ล่าสุดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเงินก่อนเลยนะครับวันนี้วันที่8ธันวาคมก็กลายเป็นเหตุการณ์ล่าสุดขมิ้นเองครับมีการใช้อาวุธหนักเนี่ยยิงถล่มไทยเราตลอดแนวเลยซึ่งอัปเดตแล้วก็รายงานออกมาครับเราก็มีการเปิดการใช้แผนจัก,กรพงภูวานาศหรือว่ายุทธบวรินตลอด เหมนนือนกัทางกองก,กำลังบูรพาเองก็อุดสากแก้วพร้อมยึดคืนรวมไปถึงกองทัพอากาศของไทยเราครับส่ง f 1 6นั้นขึ้นบินเสิร์ฟไข่เป็นมือช้าให้กับขเมรเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่ขเมรจะยิงจรวดใส่ฝั่งไทยเราเนี่ยขเมรก็เล็งมายัง หลังแนวไทยเราเลยหลังเมื่อคืนนี้ครับจนถึงเช้ามืดก็มีการตรวจพบคมิมนครับมาร์กจุดเล็งพิกัดจะยิงจรวดเข้าไทยลึกถึง31กิโลเมตรคือหวังเป้าหมายพรเดือนของฝั่งไทยเราอย่างชัดเจนโดยไข่ทั้งหมด8ลูกครับก็แบ่งเสิร์ฟมีคาสิโนโด้วยนะครับหลังจากคมินเนี่ยใช้เป็นฐานอาหารบินโดนมาร์กพิกัดมายังฝั่งไทยเราเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตั้งแต่เหตุการณ์หลังจาก เปิดฉากยิงกันก่อนเมื่อวานนี้นะครับหลังจากยิงกันเนี่ยเราบาดเจ็บไป2นายแล้วพอในเวลาช่วงค่ำประมาณ2องทุ่มฝ่ายกข้าบูชาครับได้ใช้อาวุธปืนเล็กเนี่ยยิงตอกําลังพลของไทยเราในพื้นที่ภูผาเหล็กอย่างต่อเนื่องนะครับจังหวัดสะเกิตนะและก็พื้นที่ช่องบกเนี่ยมีการยิงก่อกวนจํานวน10นัดแต่ตอนนั้นฝ่ายเราปลอดภัยดีแล้วก็ยังตรวจพบการเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง r m 7 0 ของฝ่ายกัมพูชาครับเข้ามาในพื้นที่อำเภอจ,จอมกระสานจังหวัดพระวิหารรวมทั้งการอดพยพประชาชนกัมพูชาเนี่ยออกจากแนวชายแดนเมื่อคืนนี้ในเวลาสองทุ่มหลังจากที่มีการประทะก,กันเราบาดเจ็บ2นายต่อจากนั้นมาครับอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือพื้นที่ช่องคนาและก็ช่องระยีมีการตรวจพบการเคลื่อนย้ายรถถังที5ของฝ่ายกัมพูชาครับเข้ามาในพื้นที่กรุงสัมรูงจังหวัดอุดรมีชยัย รวมทั้งการอ,อพยพประชาชนเนี่ยออกจากแนวชายแดนเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นครับเวลา23นาฬิกาหรือว่า5ทุ่มของเมื่อคืนนี้ฝั่งทางกับูชาครับมีการเตรียมความพร้อมรบขั้นสูงสุดเลยจากกรณีปะทะก,กันที่พลานหิน8ก้อน และก็ยังเตรียมความพร้อมรบตลอดแนวชายแดนเลยมีการสร้างที่กำบังเพิ่มเติมเสริมความแข็งแกรงที่มั่นรวมไปถึงมีการค้นหาวัตถุระเบิดในพื้นที่รับผิดชอบด้วยแล้วก็ยังมีการลำเลียงกับระเบิดเก็บในที่กำบังปิดโทรศัพท์มือถือและพร้อมที่จะรบกับฝั่งไทยเราโดยเฉพาะการใช้รถถังและก็โดนบริเวณหน้าแนวนี่คือสิ่งที่เขมรทำนะครับแล้วความเคลื่อนไหวที่สำคัญที่สุดนะครับก็เป็นพื้นที่ตรงข้ามช่องสายตะกัวเพเภอบ้านกรวดจ,จังหวัดบุรีรัมย์นั้นทารกบ,บูชาประจำพื้นที่ได้รับคำสั่งใให้ลเเียงกกับบบระิดไป็น กำลังแล้วนะครับแล้วก็ในพื้นที่ตรงข้ามจังหวัดสุรินทร์เนี่ยขมิ้นก็มีการอ้างว่าได้ทำลายโดนของฝั่งไทย1นึ่ลำส่วนอีกจุดหนึ่งครับเป็นพื้นที่ตรงข้ามช่องบกของไทยเราเนี่ยฝั่งขมิ้นครับมีการสั่งกำลังพลเลยนะให้เดินทางออกนอกที่ตั้ง และก็กลับมาภายในวันที่9ก้าถึงสิธันวาคมคาดว่าฝ่ายกัมพูชาจะมีการใช้จรวดบเอม21ตอนนั้นเป็นการรับเดตในช่วงเวลาห้าทุ่มของเมื่อคืนแล้วล่าสุดเลยครับในช่วงเช้าตรู่เนี่ยขเมตนเปิดปฏิบัติการจนได้เพราะในบื้นที่ช่องบกเลยก็ช่องอานมาครับตรวจพบการเคลื่อนและจรวดของขเมนไอเอมเนเนี่ยเข้ามาในบืที่เอเภอจอมกระสานจังหวัดพระวิหารนะครับเวลาตีหนึ่งในบื้นที่ช่องจอมแล้วก็ช่องจำเธ็ตก็ตรวจพบการเคลื่อนย้ายบัถถงทย90 90B ของฝัมยะครับเข้ามาในบร่จังวัดอดอุรมีชยัยละเว เวลาตีสาของวันนะครับก็ตรวจพบกัมบูชาเนี่ยสั่งการให้กำหนดเป้าหมายของอาวุธยิงสนับสนุนเล็งมาในที่บ้านกระชายน้อยตะบนปราสาสตร์อำเภอบ้านด่านห่างจากสนามบินบุรีรัมเนี่ยสิกิโลเมตรโอ้โหดูสิ่งที่เขมรทำนะครับคือจะยิงเข้ามาแนวหลังชายแดนไทยเราเนี่ยสาเกิโลเมตรซึ่งล่าสุดเลยครับก็มีการเปิดฉากยิงใส่ไทยเราในพื้นที่ช่องอานมะแล้วฝ่ายเราก็ทาการตอบโต้กลับไปโดยสานการเนี่ยยังติดพันการรบระเอียดก็ยังไม่อัปเดตออกมานะครับแต่ที่แน่ ก็ต้องมีการงดเผยแพร่ข้อมูลทางทาหารก่อนเพื่อป้องกันแม่ข้อมูลสําคัญครับนำไปวิเคราะห์ต่อยอดจนกระทบต่อความปลอดภัยของพี่น้องทหารในพื้นที่ก็เป็นการประจันหน้ากันที่ดุเดือดเหลือเกินนะครับคือเราเนี่ยก็เปิดใจทุกแผนเลยนะ พร้อมกับเป็นเอซบวกเนี่ยเสิร์ฟไข่ให้แต่เช้ายังมีการอัปเดตออกมาเพิ่มเติมครับหลังจากช่วงเวลาเช้าตัวของวันเนี่ยกัมพูชายิงอาวุธโดยตรงไปยังตำแหน่งของกําลังประจําการในพื้นที่ช่องอานม้าของไทยเรานะครับแล้วในช่วงต่อมาเนี่ยในเวลา6กนาฬิกาหรือว่าช่วงเช้าเนี่ยแหละครับกัมพูชาเองก็ยังคงใช้อาวุธปืนวิถีโค้งกับฝ่ายเราในพื้นที่อย่างหนักอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้การอพยพตามแนวชายแดนนะครับผู้พักอาศัยทั้งหมดเนี่ยปาร์กไปสามแสนแปดหมื่นห้าพันคนแล้วและก็ยังมี ก็มีการปะทะกันดุเดือดเหลือเกินเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยห่างกันประมาณ20-30ถึงเมตรนะครับคือมันเห็นกันอยู่แล้วแหละอยู่ดีว่าใครจะรุกคืบได้มากกว่ากันซึ่งไทยเราเนี่ยหมายมันปันมือจะยึดตาควายเอาไว้ให้ได้ตอนนี้ขมิ้นก็มีการสั่งกําลังครับเตรียมความพร้อมสูงสุดเราจะสังเกตได้เลยว่าในคลิปของขมิ้นเนี่ยจะไม่มีใครโพสเลยในช่วงนี้อย่างที่ผมบอกไปเลยครับมันตั้งหิดตั้งหิดตั้งแต่เฮ้ยอยู่ดีๆขมิ้นที่ถ่ายลงโซเชียลแบบว่อนเน็ตเลยกลายเป็นว่าส่ผ่านมาันีย มันไม่มีเลยก็เป็นในผลที่เขาเนี่ยต้องการจะโจมตีเราในรอบที่2กลายเป็นว่าเปิดฉากยิงใส่เราก่อนเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนกลฐานไทยเราก็ตอบโต้แล้วก็มีโดนเขมรบริเวณช่องอันมะไทยเราก็ยืนยันว่าจะทําทุกมาตรการเพื่อปกป้องความมั่นคงความปลอดภัยของประชาชนชาวไทยเราคือหิมเกรมากนะครับกำหนดพิกัดยิงปืนใหญ่ยิงจรวดเนี่ยเข้ามาที่หมู่บ้าน ใส่ไทยเราเนี่ยห่างกันโอ้โหสิกิโลเมตรจากสนามบินคือมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการประทะที่ใหญ่มากๆถ้าเกิดว่าขามิยิงใส่สนามบินแล้วใกล้ขนาดนั้นแล้วในพื้นที่นะครับก็มีการบอกว่าปืนใหญ่เนี่ยเริ่มเปิดทําการประทะรอบใหญ่มากๆเหมือนเป็นการปูพรมสีแดงเพลิงเลยนะครับพาดตามพรมแดงตลอดแนวชายแดนกรุงรัพันที่สในตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะมีการประทะยาว798กิกิโลเมตรไหมเพราะว่าตอนนี้ไข่แปดลูกของเราเนี่ย มีการแบ่งเสิร์ฟคาสิโนนะครับมีคลิปวิดีโอด้วยนะมีการแบ่งเสิร์ฟคาสิโนไปแล้วขมิก็มีการถ่ายพร้อมกับในพื้นที่ตาควายเนี่ยก็มีเสียงดังสนั่นเลยนะครับเป็นภาพแล้วก็คลิปออกมาจากทางฝั่งขมิเองคือเท่าที่ผมวิเคราะห์และก็เอาใจช่วยนะต้องงอให้จบแบบเร็วที่สุดนะครับถ้าเกิดไปยืดเยื้อ5วันหรือว่า10วันเนี่ยมันจะกลายเป็นจบยากมากเพราะเห็นชัดเลยว่าแนวหน้าและก็กองทัพของเราเนี่ยโหมโรงเหมือนกันนะครับใช้สมุกบินตั้งแต่วันแรกและก็ตั้งแต่เช้าตู่เลยคืออเราต้ง จัดหนักจัดเต็มคอมเมนต์แบบนี้นะครับสวันเอาให้จบถ้าเกิดไม่จบเนี่ยมันจะมีมือที่3เข้ามาสอดแทรกแล้วมันก็ไม่เป็นผลดีกับไทยเรานะแต่ถ้าเกิดเรายึดได้หมด3วัน แล้วมณิที่สามมาส่อแทกเนี่ยอันนี้จะเป็นผลดีกับไทยเรามากๆก็มีทั้งบ้านหนองจานด้วยบ้านหนองยากแก้วด้วยนะครับแล้วก็พื้นที่ของรัา,าที่สองอย่างประสทตาควายหรือแม้แต่จะเป็นโซนจังหวัดจันทบ,บุรีเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันนะครับคาเมรอาจจะรอบกัดก็เป็นได้และรายงานออกมาล่าสุดไม่อยากจะพูดถึงมากๆนะครับทหารไทยเราเนี่ยพลีชีพไปแล้ว1นายนะครับบาดเจ็บไป2นายเพราะถูกทหารขาเมรเนี่ยยิงปืนใหญ่ยิงลูกระเบิดใส่ฐานอนุพงศ์บริเวณช่องบก พื้นที่ช่องบกเนี่ยดูเดือดหนักมากนะครับแลวก็ช่องอันมาก,ก็มีรวมไปถึงภาษาตาควายเนี่ยก็ดูเดือดไม่แพ้กันก็คงต้องติดตามอัปเดตสถานการณ์กันต่อไปแบบนี้นะครับผมจะว่าเราน่าจะเอาอยู่กับการประทะอรอบนี้เพราะว่าเรามีการวางแผนแต่ขมรก็มีการวางแผนกลัวอย่างเดียวครับกลัวมันจะยเยื้อะ แล้วมันจะไม่จบลงง่ายๆเดีย๋ยวผมจะเอารายงานให้ผู้ชมทราบเนี่ยทุกหนึ่งถึงสองชั่วโมงแต่ว่าที่ผมสะใจที่สุดเนี่ยก็คือบริเวณช่องอานม้าเราทิ้ง s 1 6เนี่ยทิ้งไข่เบอือศูนย์ใหญ่ๆใส่คาสินโนของคาเมนนะครับเพราะว่าใช้เป็นฐานซุกอาวุธแล้วก็เตรียมใช้โจมตีลึกเข้ามาในใน,ในดินแดนของไทยเราอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับสําหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่กับเขาเนในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย